จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยจ้ะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนาะ ว่าผลทั้งสามน้อยออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดจ้ะ ผลที่ออกมาบนออกเก้าหนึ่งเก้าจ้ะ ล่างออกหกหนึ่ง สำหรับน้อยพิเศษเท่ากับบ่เขาเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผล น้อยปกติเนาะจ้ะว่าออกตัวใดเนาะ จ้ะสำหรับผลน้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟันหนึ่งวิ่งรูดสองกับหนึ่งจ้ะ ผลที่ออกมาบนออก ศูนย์หกเก้า ล่างออกหกหกเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็บ่เข้าคือกันเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เฮาก็ให้ไป ฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกสองสามสาม ล่างออกหาหนึ่งจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดหนึ่งเนาะจ้ะก็ออกหาหนึ่งเนาะแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็เป็นตัวร่องเจาะเนาะจ้ะเนาะก็ให้หนึ่งหาหาหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นจังไดแน่นอจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะพากันแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับน้อย วี ไอ พี เฮาก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะเข้าเป็นตัว ร่องเจาะสองตัวเนาะจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบเก้าตุลาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสามน้อยคือเก่า เทิงน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปดจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอสองตัว ก็ให้เล่นไปกราฟน้ำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวจอสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะสำหรับแนวทางเนาะจ้ะเนาะของ น้อยปกติเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสองจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่ง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือเด้อจ้ะสำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของฮานอย วี ไอ พี เนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสาม กับเด่นสี่ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสาม วิ่งรูดก็ให้สี่กับสาม ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหกจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หกจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือเด้อจ้ะสำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า